มื้อนี้ฉันก็สิพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดสวนครัวหน้าบ้านของฉันละจ้า แม่ลำไพมื้อนี้มาเฮ็ดหน้าบ้านสวนหน้าบ้านพอดีลูกได้ยางรถยนต์เก่ามาสามเส้นพี่น้องก็เลยสิมาเฮ็ดสวนหน้าบ้านยายบอกว่าให้ลูกย้ายต้นบักนาวออกนำเด้พี่น้องตอนแรกต้นบักนาวตัวนี้มันสิอยู่กลางผักที่สิเฮ็ดสวนผักนี่ละจ้าบัดนี้ลูกก็เลยขุดเลยค่ะพี่น้องขุดออกไปตอนแรกมันสิมีต้นเตยต้นแก้วพร้อมเด้พี่น้องต้นดอกแก้วกับต้นเตยลูกกะย้ายเรียบร้อยแล้วค่ะต้นเตยกับต้นแก้วนี่ก็ได้บัดนี้ยายก็เลยย่านมันตุยนะจ้าพี่น้องก็เลยเอาปุ๋ยคอกมาใส่ไว้ก็ปลูกใส่ยางรถยนต์คือเก่าล่ะจ้าพี่น้องดอกแก้วกับต้นเตยนี่ก็ได้หันมาเบิ่งฝ่ายทางต้นบักนาวพี่น้องต้นบักนาวต้นนี้ตั้งแต่สมัยที่พ่อบ้านยายไพปลูกไว้ล่ะจ้าพี่น้องต้นนี้มันจะเป็นพันธุ์แป้นพิจิตรพะนะเลาก็ปลูกใส่ยางรถตั้งว่าสามเส้นพี่น้องเอ้ยให้ลูกขุดขึ้นเอารากมันติดไปนำเด้อสั่นก็เว้ากันอยู่ก็เสี่ยงกับการที่สิติดหรือว่าสิตุยล่ะจ้าแต่ก็ต้องเสี่ยงเพราะว่าแถวนี้ยายจะเฮ็ดเป็นสวนครัวหน้าบ้านเนาะค่ะทุกคนในขณะที่ลูกกำลังย้ายต้นบักนาวอยู่นั่นยายก็สิปรุงดินไว้ถ้าปลูกผักละจ้าใส่ยางรถยนต์นี่ละไว้เอาแกลบเอาต้นกล้วยกับปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวแห้งมารองพื้นจ้ากำลังสิเฮ็ดอยู่ดีๆพอดีฝนจังได้เป็นตกหลงฤดูมาจากไสก็บ่รู้พี่น้องยายก็เลยพาหลานเข้าฮ่มโอ้ยบ่อยากเข้าซ้ำเด้พี่น้องเอ้ยก็อยากมีกิจกรรมร่วมเนาะค่ะเอาไปเอามาก็เลยหาหมวกมาให้ใส่นั่นล่ะออกมาเบิ่งเอาแต่ว่าก็โชคดีไปว่าฝนมันบ่แห้งเนาะค่ะมันแป๊บเดียวมันก็หายไปอันบัดนี้มาหันมาทางต้นบักนาวบัดนี้ยายบอกว่าให้ลูกหมุนหมุนไปให้มันไปหาทางต้นไม้ให้มันออกจากแปลงผักเพราะว่ามันมีแปลงผักเก่าอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องยายปลูกผักคะน้าโอ้ยบ่แม่นพี่น้องผักผักกะหล่ำปลีจ้าทุกคนบัดนี้ก็มาเบิ่งจ้าเรียบร้อยแล้วก็แปลงผักไอ้จากยางรถยนต์ยายก็เอาดินใส่เรียบร้อยจากนี่แหละก็คือกิ่งตอนกิ่งต้นมักมักนาวออกจากต้นแม่นั่นล่ะจ้าพวกเขาเกิดหากแล้วก็เลยตัดออกมาปลูกไว้บ่งชำไว้ในถุงนี่ล่ะจ้าก็ประมาณนี้จ้าย้ายออกมาก็อยู่ตรงนี้ล่ะค่ะแต่มารอลุ้นกันว่าเราสิตุยหรือว่าเราสิไปเนาะจ้ะหรือว่าเราสิติดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกะกะหล่ำปีที่ปลูกใส่ถุงยายก็คิดว่าสิย้ายออกมาใส่แปลงผักที่กำลังเฮ็ดสวนอยู่นี่ล่ะจ้าก็คิดว่าถ้าอันอยู่ได้ไปเป็นก็สิขยายแปลงผักออกมาอีกอยู่ค่ะทุกคน
แม่ลำไพจะมาอัปเดตให้ดูบ่อยๆเด้อจ้า
ว่าผักฉันสวนครัวของฉันสิมีอีหยังบ้างจ้าตรงนี้ก็สิเฮ็ดแปลงผักเพิ่มอีกอยู่